สื่อสารเพื่อการพัฒนาสองสื่ออาวุโสจัดวิทยุอสมท ต้าน โกงชิงอบจสงขลาวิชาญช่วยชูใจเจ้าของกลุ่มสื่อ Thangthai และภูวสิทธิ์สุขใส เจ้าของหนังสือพิมพ์ภาคใต้โฟกัสจับมือวิเคราะห์เจาะลึกสนามเลือกตั้งอบจสงขลาแบบตรงไปตรงมารู้ข้อมูลลึกจริงชวนชาวสงขลามาต่อต้านการซื้อเสียงการทุจริตและโกงการเลือกตั้งทุกรูปแบบพลาดไม่ได้อสมทสงขลา เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดโมงสิบห้านาทีเป็นต้นไป คุณภูวสิทธิ์สุขใส นะครับ เจ้าของหนังสือพิมพ์ภาคใต้ โฟกัสนะครับอยู่ในสายนะครับ พี่สารครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิจารณ์สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับผม
ครับ โฟกัสพาดหัวหนังสือพิมพ์บอกว่าเงินสะพัดคืนหมาหงอน เจ้าสงขลาผิดหวัง ได้หัวละห้าร้อยเท่านั้นหมายความว่ายังไงครับพี่สารครับ
<coughs> อันนั้นคือเป็นข่าวที่นำเสนอผ่าน ช่องทางเพจ สงขลาโฟกัสนะครับคุณวิชาญก็ เป็นข้อมูลเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีรายงานข่าวในพื้นที่ตำบลท่าข้าม นะครับก็ มีการที่แจกจ่ายเงินผ่านหัวคะแนนแล้วก็ ไปจ่ายให้กับประชาชนนะครับขณะเดียวกันก็มีประชาชนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ก็บ่นมาว่า เเขาเคยพูดกันว่าจะจ่าย หนึ่งพันบาท นะครับ แต่ทำไมมาจ่ายห้าร้อย อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มาถึงสถานการณ์ล่าสุดวันนี้ครับ ก็ มีข้อมูลที่ค่อนข้างชัดว่ามีการเก็บรายชื่อ นะครับ มีการไปตกลงกันนะครับ อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าบางส่วนก็บอกว่าทำไมยังไม่จ่าย ระวังกระแสตีกลับนะ
อืม
เดี๋ยวจะเป็นรายการส้มหล่น
อืม
นะครับอะไรเงี้ยนะครับคือมันมีปรากฏการณ์ของการเดินของหัวคะแนน
อืม
ในเรื่องนี้ครับ นะครับ ดำเนินการมาต่อเนื่องแล้วก็มาชัดเจนเมื่อสองวันนี้แล้วหลายคนก็คาดหวังว่าวันนี้ครับคุณวิจารณ์วันนี้สามสิบ นะครับปฏิบัติการน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วหรืออาจจะเดินไปถึงวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเขาก็รอได้ แต่ว่าคือด้วยพฤติกรรมของการเลือกตั้ง ที่ผ่านผ่านมานะครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือประชาชนก็คุ้นเคยและเคยชินกับการได้รับแล้วครั้งนี้นะครับจากพฤติกรรมของหัวคะแนนหรือตัวแทนผู้สมัคร นะครับที่มีการพูดคุยกันอย่างนี้เนี่ยนะครับก็เกิดความคาดหวัง นะครับ ว่ามันจะต้องได้ นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ครับคุณวิชาญผมคิดว่าสิ่งที่เราคุยกันมาตลอดว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับยืนหยัดว่าเราจะไปใช้สิทธิ์ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็ไม่ขายเสียง นะครับแม้ว่าจะมีกระบวนการตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนและวันนี้มีปฏิบัติการไปแล้วนะครับหลายจุดนะครับ
อืม
ที่ มีการรายงานค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ก็ก็การนำเสนอข่าวก็เป็นการส่งสัญญาณให้ ผู้มีส่วน เกี่ยวข้องได้รับทราบขณะเดียวกันก็เป็นการบอกกล่าวย้ำไปที่ประชาชนในเรื่องนี้ครับคุณวิจารณ์ครับ
ครับเบอร์ผอ.กกตที่พี่สารให้มาเนี่ยติดต่อไม่ได้นะครับเบอร์นั้นยังไม่เปิด
อ๋อ
ให้บริการ
โอเค
ทางทีมทางทีมพยายามติดต่อแล้วนะครับประสานไม่ได้เบอร์เบอร์ไม่ใช่ เอ่อ พี่ประสานคิดว่า ในปีนี้เนี่ยถ้า ให้วิเคราะห์เนี่ย คนสงขลา จะยังซื่อสัตย์กับการซื้อเสียงไหมเมื่อเขาเอาเงินมาให้แล้วเนี่ยก็ต้องเลือกเขาหรือว่า คนสงขลา กินเหยื่อแต่ไม่กินเบ็ดถ้า วิเคราะห์สถานการณ์ในในปีนี้นะครับในเรื่องของกระแสต่างๆรวมกับเรื่องของการ ซื้อเสียงวิเคราะห์ว่า คนสงขลาจะซื่อสัตย์กับการซื้อเสียงได้รับเงินเข้ามาแล้วก็ไปกาให้เขาจริงๆเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ถ้าประเมินภาพรวมจากสถานการณ์ต่างๆครับพี่สาร
เอ่อคุณวิชาญ ถ้าได้รับเงินจริงๆนะครับเอ่อมันมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างชัดว่าเอ่อหนึ่งถ้ามีการจ่ายจริงตามที่คุย
อืม
ก็จะไปกาครับคุณวิชาญ อันนั้นภาพค่อนข้างชัด
อ่า
อ่าแต่ว่าก็ จะถ้าจ่ายไม่จริงเช่นจ่ายน้อยกว่า หรือไม่จ่ายอย่างเนี้ยครับคุณวิจารณ์ ก็จะพลิกกลับไปฝั่งตรงข้ามเลย
อืม
นะครับนั่นแหละครับมันก็
อืม
เอ่อ มันก็ ลักษณะก็จะเป็นแบบนั้นไปเลย นะครับ
คือได้ได้ได้กินได้รับจนติดนิสัยเป็นอย่างนั้นเลยครับ
อ่าใช่ใช่ นะครับ
อืมนะครับอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่ง
ทีนี้คุณวิชาญ ดูเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านผอ.กกตส่งมาให้ผมเมื่อกี้ผมส่งไปในไลน์คุณวิชาญอีกรอบหนึ่ง
ครับ โอเคเดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวผมประสาน
ท่านท่านผอ.
เจ้าหน้า
กกตสงขลาร้อยตำรวจเอกสมนึกส่งมาเมื่อกี้นะครับ
อ๋อได้ครับน่าจะถูกเบอร์นี้นะครับน่าจะถูกแล้วน่าจะถูกแล้วเดี๋ยวลองลองประสานครับผอ.อีกทีหนึ่งนะครับ
ได้ได้ลองดู เราเราประสานดูได้ได้ได้แต่ว่า
ทางห้องส่งนะครับทางห้องส่ง
ครับผม
ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยคุณวิชาญครับ
เออ
มี พี่น้องประชาชนส่งคลิปเสียงคุณจุรีมาให้ผมแต่เช้าเลย บอกว่า
อ่า
คุณจุรีพูด ว่าการเลือกตั้งอบจเนี่ยนะครับมีการเเก็บเก็บบัตรซื้อเสียงหัวละพัน นะครับเด็กๆเขาที่แถวหาดใหญ่
ครับ
นะครับ อ่าก็ก็ได้รับการติดต่อแล้วด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเสียงสะท้อนหนึ่งที่ค่อนข้างชัด
อืม
นะครับผมคิดว่าเอ่อเราต้องเอ่อย้ำแล้วก็บอกกล่าวกันว่าเอ่อถ้า ยืนหยัดให้แน่นประชาชนชัดเจน นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าผมว่าปรากฏการณ์ตรงนี้ครับก็ก็จะอาจจะลดลงไปสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ นะครับ
ครับพี่สารครับ
เอ่อผมได้มีโอกาส
พี่สาร
ครับผม
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับท่านผอ.กกต.เข้ามาอยู่ร่วมสาย
ครับ ดีดีครับ
โทรศัพท์กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับผมวิชาญนะครับคุยอยู่กับคุณภูวสิทธิ์สุขใสนะครับ โฟกัสพาดหัวไป บนหนังสือพิมพ์นะครับว่าคืนหมาหอน มีเงินสะพัด คนสงขลาผิดหวัง ได้หัวละ ห้าร้อยเท่านั้นนะครับไม่ได้พันหนึ่งแล้วมั้งนะครับ กกต.จับได้แล้วบ้างหรือไม่กกต.มีบอกแสบ้างหรือไม่หรือว่าเรื่องของการซื้อเสียงที่มันหนาหูเหลือเกินเนี่ย ทางกกต.มีอะไรอยู่ในมือบ้างครับตอนนี้
ก็มี คือเรามีชุดชุดทำงานอยู่แล้วเขาก็เก็บข้อมูลอยู่อยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ เอาพี่สารพี่สารอยากจะคุยอะไรกับท่านผอ.กกต.บ้าง
ครับผมท่านท่านผอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับท่านผอครับเอ่อตอนนี้เอ่อกระแสในเรื่องการซื้อเสียงเนี่ยมันค่อนข้างชัดแล้วก็มีการรายงานข่าวของประชาชนหรือแม้แต่เอ่ออินโฟอินเอนเซอร์ชื่อดัง TikTok ชื่อดังคุณจุรีก็พูดชัดว่าเอ่อเนี่ยเด็กๆเขาญาติเขาแถวหาดใหญ่เนี่ยก็มีการเอ่อมาเก็บบัตรเก็บรายชื่อกันแล้วนะครับ
ครับ
ผมคุยกับชุมชนหลายพื้นที่ก็ มีสะท้อนแบบนี้ชัดเจนแล้วก็รอบหาดใหญ่อย่างท่าข้ามอะไรเงี้ยนะครับก็มีการพูดกันค่อนข้างชัดท่านผอครับ
ครับ
มาตรการของทางกกตเป็นอย่างไรบ้างครับก่อนเลือกตั้งครับ
ครับในส่วนมาตรการเนี่ยเราเรา เรามีกำลังที่เป็นส่วนที่จะทำการเรื่องของการ ปราบปรามการทุจริตการเลือกตั้งซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับก็จะมีอยู่สองสามภาคส่วนนะครับส่วนแรกก็คือมีผู้ตรวจการเลือกตั้ง นะครับก็จะมีอยู่ ทั้งจังหวัดนะครับก็มีอยู่เจ็ดคนนะครับแล้วก็มีชุดเคลื่อนที่เร็วสืบสวนหาข่าว ก็มีทั้งจังหวัดมีอยู่สิบแปดนายแต่แต่ละแต่ละกลุ่มตำรวจเนี่ยเขาก็จะมีเครือข่ายอยู่ทุกพื้นที่อยู่แล้วนะครับ และก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเครือข่ายภาคประชาชนสสปจตซึ่งมีอยู่ทุกตำบลนะครับ ที่เป็นเครือข่ายของเรา
ครับ
สำหรับเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเบาะแสอะไรต่างๆนี่ก็มีมีแจ้งเข้ามา มีการแจ้งเบาะแสเข้ามานะครับก็ได้มอบหมายให้ทางชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าตรวจสอบอยู่ครับ
ครับครับครับคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
ครับ
การซื้อเสียง จะเบาบางลงได้ไหมครับท่านผอผอครับ
ก็มันเป็นไปตาม กระแสที่ที่มีข่าวนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็กำลังตามอยู่ นะครับถามว่าจะมากขึ้นหรือน้อยลงเนี่ยก็ เราก็พยายาม ในส่วนของการมีมาตรการในต่างๆเข้า ป้องปรามแล้วก็ สืบสวน หาข่าวอยู่ครับ
ครับ ท่านผอครับ ถ้า กกตประเมินประเมินนะครับถ้าหากว่ามีการซื้อเสียงกันจริงๆนะครับมีการจ่ายเงินกันจริงๆคนสงขลาจะยังซื่อสัตย์กับการซื้อเสียงไปลงเสียงให้ตามที่ได้รับเงินหรือว่า จะลดลง กินเหยื่อไม่กินเบ็ดเหมือนที่จังหวัดอื่นๆเป็นปรากฏการณ์เนี่ยคิดว่าพฤติกรรมที่สงขลาของของพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเข้าใจเรื่องของโทษของการซื้อเสียงมากขึ้นหรือไม่ครับกกตครับ
ครับ คือคือส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่เราได้คุยคุยพูดคุยกันอยู่ประจำนะครับเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและก็เรื่องของความมีคุณภาพของคนสงขลานะครับ ก็เชื่อว่าแม้ว่าใครจะมาซื้ออะไรยังไงนะครับ แต่ว่าขณะนี้การเห็น เอ่อ เห็นเหตุผลเห็นภัยต่างๆของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยก็ทำให้ประชาชนเนี่ย ก็มีความตื่นรู้มากขึ้นเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าแม้ใครจะมาซื้ออะไรยังไงซึ่งมันจริงๆตอนส่วนนี้เรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยเป็นการสมยอมกัน นะครับเราเราก็พยายามประชาสัมพันธ์ว่ายังไงเสียก็ถ้ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงขอให้แจ้งเบาะแสหรือเอานำมาแจ้งกับกกต.แต่ว่าบางทีก็เป็นเรื่องที่ เป็นส่วนที่สมยอมกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้า ประชาชนได้สั่งสอนคนที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ ก็ช่วยกันเลือกเฉพาะคนที่ดีจริงๆไม่สนใจเรื่องของการคนที่ใครจะให้เงินอะไรยังไงก็ไม่สนเนี่ยครับ แล้วก็ เลือกคนที่เห็นว่ามีประโยชน์มี ความรู้ความสามารถเหมาะสมที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของของเราอะนะครับ ผมว่าเชื่องสิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นบทที่ที่ดีที่สุด ดีกว่าการที่เราจะไปจับอีกด้วยซ้ำนะครับถ้าประชาชนได้สั่งสอนนักการเมืองที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่มีความก้าวหน้ามีความเป็นความเจริญที่สวยงามของของพวกเราอะนะครับ
ครับ ท่านผอ.ครับมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของปรากฏการณ์ในการเลือกตั้งอบจ.ปีนี้เนี่ย ผมได้รับคำถามจากพี่น้องประชาชนมากเลยพี่น้องจะส่งไลน์เข้ามาที่ไลน์ผมเนี่ยคุณวิชาญเลือกใครดีแนะนำหน่อยให้ข้อมูลหน่อยเลือกคนไหนดีนะครับมีพี่น้องเนี่ยถามผมเข้ามาเยอะมากปรากฏการณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนจะไปใช้สิทธิ์น้อย คนการไปใช้สิทธิ์น้อยมันก็จะส่งผล แปรผันนะครับกับคนที่ได้รับการเลือกตั้งด้วยเนี่ยกกต.ประเมินไว้มีความมั่นใจว่าคนจะออกไปใช้สิทธิ์มากน้อยขนาดไหน อะไรบ้างที่น่ากังวลว่าคนจะออกไปน้อยครับกกต.ครับ
คือถ้าดูตัวเลขของการมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบจ.ครั้งที่แล้วนะครับที่อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองสองนะครับ ครั้งนี้มีความกังวลอยู่ในส่วนที่เรามีการจัดการเลือกตั้งกันในวันเสาร์นะครับก็เป็นส่วนที่ หลายภาคส่วนเขาก็กังวลเพราะว่ายังมีกลุ่ม คนที่จะต้องเป็นลูกจ้างอะไรต่างๆที่ผู้ประกอบการก็ไม่ได้หยุดหยุดงานให้นะครับบางทีก็หยุดให้ แล้วก็พอมีการต่อรองกันเรื่องเวลาในต่างๆก็ทำให้เกิดความไม่สะดวกก็ก็มีอยู่นะครับแม้ว่าเราได้ทำหนังสือไปยังผู้ประกอบการต่างๆให้อำนวยความสะดวกให้กับคนมาใช้สิทธิ์แต่ว่าส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคอยู่ตัวหนึ่งที่ทำให้คน จะมาใช้สิทธิ์น้อยนะครับแต่ว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนมาใช้สิทธิ์มากขึ้นก็คือเรื่องของผู้สมัครของเราที่มีความ โดดเด่นตรงที่ว่าเรามีผู้มีสิทธิ์ผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับมากที่สุดในประเทศนะครับ และก็แล้วก็ความเจริญของสื่อต่างๆเนี่ยครับผมเชื่อว่าจุดนี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้คนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน
ครับ
ยังไงเสียขอให้มากกว่าครั้งที่แล้วนะครับ
ครับพี่ประสานเชิญครับ
ครับผมครับครับท่านผอครับเอ่อผมคิดว่าเอ่อวันนี้เนี่ยเอ่อเหมือนที่ท่านผอพูดพวกเราซึ่งทำหน้าที่สื่อก็คาดหวังตรงนี้นะครับพยายามที่จะให้ข้อมูลกับเอ่อพี่น้องประชาชนนะครับในช่องทางของผมเองสงขลาโฟกัสเราก็บอกกับท่านประชาชนไปว่าผู้สมัครแต่ละคนมีภูมิหลังเป็นยังไงประวัตินโยบายเป็นอย่างไรวันนี้เนี่ยคิดว่าการรับรู้ของประชาชนในเรื่องนี้เพียงพอหรือยังครับก่อนจะถึงวันหย่อนบัตรครับ
ครับผม เอ่อผมว่าก็พอสมควรแล้วนะครับอาจจะ บอกไม่ได้ว่ามันเพียงพออะไรหรือยังแต่ว่าการที่ทุกภาคส่วนต่างๆการที่เราได้มีการประชุมชาวบ้านอะไรต่างๆประชุมประชาชนในพื้นที่ว่าเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเรื่องของการจัดการเลือกตั้งโดยประชาชนโดยแท้นะครับเพราะว่า ประเทศไทยเราเนี่ยออกแบบมาให้เป็นการเลือกตั้งโดยโดยประชาชนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหน่วยงานของกกตเองเราก็มีกำลังอยู่นิดเดียวนะครับฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยออกแบบมาให้เป็นความร่วมมือการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ
ครับ
ที่เราต้องช่วยกันยังไงเสียก็คาดหวังว่าเราต้องตื่นรู้ตื่นตัวนะครับที่จะร่วมกันจัดการเลือกตั้งของเราให้ให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมให้ได้ครับ
ครับมาถึงนาทีนี้
ครับ ท่าน
พบ นิดเดียวคุณวิชาญถามท่านผอว่ามาถึงนาทีนี้พบการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งบ้างหรือยังแล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้จะมั่นใจว่าเราบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่อย่างไรครับ
เอ่อตอนนี้ถามว่าพบการกระทำความผิดหรือยังมีการ ก็ก็พบอยู่สองสามจุดนะครับที่ได้มีการสืบสวนไต่สวนอยู่ ก็มีการแจ้งเบาะแสเข้ามาเรื่อยๆและเราก็ดำเนินการตามตามระเบียบที่ปฏิบัตินะครับก็เชื่อว่า เอ่อ เชื่อว่า ครั้งนี้นะครับก็คงจะมีผู้สมัครบางคนอาจจะต้องมีได้รับ โทษได้รับใบเหลืองใบแดงกันบ้างนะครับก็เชื่อว่ามี นะครับ แต่ถามว่าจะ
อืม
จัดการเลือกตั้งครั้งนี้ให้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมก็จะพยายามเต็มที่เลยนะครับ ให้การเลือกตั้งของเราเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมมากที่สุดครับ
อืม ครับท่านท่านผอครับท่านผอย้ำว่าการเลือกตั้งครั้งนี้น่าจะมีผู้สมัครบางคนได้ใบเหลืองใบแดงกันบ้างเนี่ยปรากฏหลักฐาน ชัดเจนถึงถึงขนาดนี้ณตอนนี้ถึงขนาดที่ใบเหลืองใบแดงเลยเลยครับท่านผอครับ
ตามที่แจ้งเบาะแสเข้ามาก็คงจะมีบ้างแล้วครับ
ครับผมนะครับก็ขอบคุณท่านผอ.กกต.สงขลามากๆครับท่านผอ.นะครับสมนึกร้อยตำรวจเอกสมนึกกุลมณีนะครับผอ.กกต.สงขลานะครับท่านก็ชัดเจนท่านก็ประกาศชัดนะครับแล้วก็กกต.ก็ถือว่าทำงานเต็มที่นะครับในการรณรงค์ในการป้องปรามในการป้องกันในการตรวจสอบในการจับกุมในการดำเนินคดีก็ให้กำลังใจท่านผอ.กกต.ครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับขอบขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมครับ
ขอบคุณครับท่านผอขอบคุณครับ
ครับ พี่ประสาน พี่พี่
ครับผม
พี่พี่ประสานได้ฟังท่านผอ.แล้ว รู้สึกว่าขนลุกไหมครับต้องมีใบเหลืองใบแดงกันแน่นอนนะครับแสดงว่า
ใช่ ดีครับแสดงว่าท่านผอท่านนี้ตั้งใจทำงานจริงเพราะก่อนหน้านี้ประชาชนเคยคาดหวังกับเรื่องนี้ แล้วก็ไม่เคยมีท่าทีที่ชัดเจนแบบนี้มาก่อนครับคุณวิจารณ์
อืมเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็รอดูกันนะครับว่า ใคร จะได้ใบเหลืองใบแดง จากหลักฐานข้อมูลของกกตที่กกตประกาศออกมานะครับพี่ประสาน ฟัง
ครับ
ท่านผอ.แล้วเนี่ยพอจะจินตนาการได้ไหมครับพอจะนึกออกได้ไหมครับไม่ต้องไม่ต้องถึงกับฟันธงแต่พอจะนึกออกไหมครับว่าใบเหลืองใบแดงจะไปอยู่ตรงไหน
ครับ พอพอจะเห็นภาพคุณวิจารณ์
อืม
<laughs> ผมเชื่อว่า
อืมนะครับผมก็
ท่านผู้ฟังก็น่าจะเห็นภาพคล้ายๆกับเราสองคนครับคุณวิจารณ์
อืมผมว่านะครับพี่น้องประชาชนก็น่าจะนึกภาพออกนะครับผมเองก็นึกภาพออกคุณภูวสิทธิ์ก็นึกภาพออกนะครับว่า
ครับ
น่าจะไปตกลงตรงไหนไอ้ใบแดงใบเหลืองที่กกตบอก เชิญชวนพี่น้องสักนิดช่วงท้ายของรายการเชิญพี่สารครับ
ครับขอบคุณคุณวิจารณ์ครับก็เอ่อท่านทุกท่านนะครับเอ่อวันที่หนึ่งกุมภาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผมคิดว่าพวกเราใช้เวลากันไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหรือสิบนาทีนะครับเพราะหน่วยเลือกตั้งเขาจะอยู่ใกล้บ้านของแต่ละคนวันนี้เนี่ยหนึ่งเร่งตรวจสอบว่าหน่วยเลือกตั้งของเราอยู่ตรงไหนเลขที่ ของเราที่จะไปใช้สิทธิ์เป็นอย่างไรซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนที่เดิมๆที่เราเคยไปใช้สิทธิ์นะครับแต่ก็ต้องตรวจสอบนิดหนึ่งแล้วก็ถ้าท่านยังไม่มีข้อมูลนะครับช่องทางสงขลาโฟกัสเมื่อวานเนี่ยเราให้ข้อมูลทั้งหมดว่าผู้สมัครแต่ละคนแต่ท่านนโยบายเป็นยังไงแล้ววันนี้เราเปิดพื้นที่ว่าผู้สมัครคนใดถ้าคุณไม่ ซื้อเสียงเราจะเปิดพื้นที่ให้คุณฟรีคุณส่งข้อมูลแบนเนอร์คลิปของคุณเราจะช่วยโพสต์นะครับผมคิดว่าสื่อมวลชนทุกคนช่วยกันเต็มที่สำหรับการเลือกตั้งคราวนี้แล้วก็อยากให้มีเป็นการเลือกตั้งที่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของจังหวัดสงขลาครับคุณวิจารณ์ครับ
ครับช่วยกันรณรงค์ครับพี่น้องประชาชนอย่าซื่อสัตย์กับการซื้อเสียง อย่าซื่อสัตย์กับการซื้อเสียงนะครับจงทรยศกับการซื้อเสียงบ้างเพื่อปรากฏการณ์ใหม่ของจังหวัดสงขลานะครับขอบคุณพี่สารด้วยนะครับพี่สารครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับเราพักกันสักครู่ท่านผู้ฟังครับพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงที่สองครับ
สื่อสารเพื่อการพัฒนาสองสื่ออาวุโสจัดวิทยุอสมท ต้าน โกงชิงอบจสงขลาวิชาญช่วยชูใจเจ้าของกลุ่มสื่อ Thangthai และภูวสิทธิ์สุขใส เจ้าของหนังสือพิมพ์ภาคใต้โฟกัสจับมือวิเคราะห์เจาะลึกสนามเลือกตั้งอบจสงขลาแบบตรงไปตรงมารู้ข้อมูลลึกจริงชวนชาวสงขลามาต่อต้านการซื้อเสียงการทุจริตและโกงการเลือกตั้งทุกรูปแบบพลาดไม่ได้อสมทสงขลา เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดโมงสิบห้านาทีเป็นต้นไป